คน
สวัสดีไปซื้อกระเป๋ากัน
<laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่ขอนแก่น เรากำลังจะมาเลือก
กระเป๋า
กระเป๋านักเรียน นี่ฝั่งนี้เลย นี่กระเป๋าทั้งนั้น โอเคเรามาถึงแล้ว เลือกกระเป๋าก่อน มีหลายลายมาก เอาแบบไหน นี่ไง นี่กระเป๋าลาก เอาแบบไหน
นี่เล็กเกิน
เล็กเกินไปเหรอ
นี่ก็เล็ก
นี่ใบเท่ากันนะ ใบฝั่งโน้นไหม ยังไง ใบแบบไหน
หนูอยากดู
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้เหรอ เล็กไปหรือเปล่า นี่ไงใบใหญ่
โอ้คิตตี้
ไม่ work เหรอ
ไม่รู้เลย
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง เอลซ่า
ปาด้า
แบบไหนอ่ะไหนดูสิ ลองดูไหม
เอาไว้มัน
ไหน
นี่ของผู้ชาย มันไม่ใช่
เอาแบบไหนอ่ะ
ผู้ชาย อยากให้กูได้มันเป็นอะไร
ลายนี้เหรอ นี่คุมะเหรอ เอาเป็นเป้มั้ยล่ะ
ไม่ชอบเป้มันหนัก
เอา ตอนนี้น้องต๊อบก็กำลังเลือกกระเป๋าอยู่แต่ยังไม่ถูกใจ ดูแบบไหนอ่ะเดี๋ยวจะป๊าป๊าจะเปิดให้ดู
เอา เปิดให้ดู
โอเค โอเคแบบไหนล่ะ จะดูแบบไหน
เนี่ยลายอะไรอ่ะ
ไง
ใจแล้ว
ลายนี้ใช่ไหม มันคือลายอะไรเนี่ยก็ดูสิ ลองลากดูไหม
เออ
เป็นยังไงบ้างเอา
ไป
ลวงเลยเอาขึ้นสิ ถูกใจยังลองปรับดูสิ ลองปรับมือดู โอเคไหม นะถูกใจละโอเคเพื่อนๆตับได้ละได้กระเป๋าละลายใบใหม่ละ
เดี๋ยว อันนั้นละมันเป็นลายอะไร
ไหน
พ่อเป็นลาย
อันนี้ลายแพ็คแพนเตอร์
เอาดูว่า
มีหลายลายนะ ดูก่อน ลายรถ ถูกใจยัง
ถูกแล้ว
ถูกใจแล้ว โอเค อันนี้ใบมันเล็กกว่าค่ะ โอเคใช่ไหม ใบนี้นะ โอเค
นี่กว่า
ใบนี้ก็ตะมุตะมิมาก
แต่มันไม่ใช่สามล้อ
อ๋อเหรอ
มันคือหนึ่งล้อ
ใช่ไหม อ๋อ โอเค อยู่จะเอาสามล้อ โอเค สามล้อนะ ลองยืดอีกทีสิ เฮ้ย ถูกใจละ ถูกใจละ เยี่ยมเลย โอเค สุดท็อปก็ได้ กระเป๋าถูกใจละ แล้วเขาจะเป็นคนเข็นเองละทีเนี้ย พร้อมยัง มาเลย ไปเลย
เข้าไปเลย
โอเค
จะตามค่ะ
โอเค ไหนดูสิ โอ้ย ปลิวแล้ว จะปลิวแล้ว โอ้ย ไปเลย Let's go ไปด้านโน้นเลย ขึ้นมาประจำการที่ของเขาละ มาละ ไปประจำการละ ถูกใจละ ยิ้มไม่หุบละ โอ้ ใกล้จะเต็มรถแล้วนะ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาเลือกต่อ เบรกก่อน ไกลยัง ของยังเยอะ โอ้ย
หนึ่ง เก้า
เดี๋ยวไปจอดตรงพัดลมใหญ่ๆแล้วกัน เราจะได้เย็นๆ หรือจอดตรงนี้ได้ไหม โอเคไหม เย็นดีไหมล่ะ
หนู
เรามีแล้วนะนั่นน่ะ วันนี้ได้ของครบไหม น้องต๊อบ ครบหรือยังของน้องต๊อบอ่ะ เหลืออะไรอ่ะ
เหลือของเล่น
เหลือของเล่นอีก ไปถือเอาของหนู